สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของดรเอกนะครับ ช่องของหมอเอกนะครับ เป็นช่องสาระความรู้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ การเงิน ภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนนะครับเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยหมอเอกจะมาชวนคุย ชวนคุยที่ เป็นเรื่องที่นอกเหนือ จากสี่หัวข้อนี้นะครับ คลิปวันนี้เนี่ยหมอเอกจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรือว่ามันเป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับ มันเป็นกฎกฎหนึ่งนะครับ ที่นำมาจากเมืองนอกนะครับ กฎแรงดึงดูดเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า law of attraction นะครับ attract attract แปลว่าการดึงดูด นะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยวันนี้ทำไมหมอเอกถึงมาชวนคุยเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งหมอเอกเชื่อมาตลอด นะครับ ว่ามันมีอยู่จริง เรื่องไอตัว law of attraction หรือว่าในส่วนของกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวหมอเอกจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในส่วนของกฎแรงดึงดูดเนี่ย ตรงตามชื่อเลยครับ ก็คือมันเป็นการดึงดูดสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรานะครับ มันหมายความว่าถ้าเราเชื่อ แบบไหน หรือถ้าเรามีพฤติกรรมอะไรแบบไหน สังเกตนะครับว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเป็นที่มันมีสิ่งที่คล้ายกัน หรือว่าเป็นสิ่งที่เหมือนกันเลยก็ได้เนี่ย มันจะดึงดูดเข้าหากัน นะครับ ไม่ต้องเป็นเรื่องมนุษย์ก็ได้ เป็นเรื่องของ สัตว์ก็ได้นะครับ เช่นสมมติว่าถ้าเป็น ม้าลายนะครับ ม้าลายก็จะอยู่กับม้าลาย ม้าลายเนี่ยจะไม่ไปอยู่กับพวกสิงโตหรือว่าเสือ อะไรเงี้ยครับ คือสัตว์แต่ละชนิดหรือว่าพืชก็แล้วแต่ครับ พืชเนี่ยถ้าเป็นพืชชนิดนี้เขาจะอยู่ในชนิดเดียวกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน พืชที่อยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวมากๆ เขาก็จะอยู่ด้วยกันในในบริเวณที่มันหนาวมากๆ หรือดอกไม้บางประเภทที่ชอบอความร้อน นะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณที่มีอากาศร้อนๆ หรือดอกไม้ที่ชอบในบริเวณที่อากาศหนาวๆ เขาเขาก็จะอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากมนุษย์นะครับเนาะ ถ้าถ้าทุกคนลองสังเกตเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ เช่นเดียวกันนะครับ กลับมากับมนุษย์นะครับ มนุษย์เนี่ย ถ้าสมมติว่ามีความมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เช่นสมมตินิสัยคล้ายๆกัน การเงินคล้ายๆกัน อาชีพคล้ายๆกัน สิ่งต่างๆที่คล้ายกันเนี่ย เขาก็จะดึงดูดเข้าหากัน เช่น ถ้าเอาคนใกล้ตัว เช่นสมมติว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่ เป็นคนที่มีแฟนนะครับ ลองสังเกตดูว่า เรากับแฟนของเรา มักจะมีอะไรที่คล้ายกันซะส่วนใหญ่ เราถึงอยู่ด้วยกันได้ นิสัยที่คล้ายกัน การพูดที่คล้ายกัน นะครับ การเงินที่คล้ายกัน สิ่งที่ชอบที่คล้ายๆกัน หรือบางคนแอบแทบจะเหมือนกันเลยก็ได้ แต่ หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ แต่ว่าบางทีฉันกับแฟนก็ไม่ได้เหมือนกันสักอย่าง อันเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสิ่งที่ไม่เหมือนกันมันจะผลักออกจากกันอยู่ดี เป็นความเชื่อของหมอเอกนะเช่นสมมติว่า หมอเอกเคยคบกับคนคนหนึ่ง อย่างเงี้ยครับทีเนี้ย เขามีสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะต่างจากหมอเอกมากๆเงี้ยครับทีนี้เนี่ยหมอเอกก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าถ้าเขาต่างจากหมอเอกมากๆขนาดเนี้ย สุดท้ายแล้วอะ ถ้าตามกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันจะไม่ดึงดูดกันไว้มันก็จะผลักกันออกไปสักอ่ามันก็จะผลักกันออกไปอยู่ดีอย่างเงี้ยครับ อันนี้ชวนคุยเล่นๆนะครับเนาะไม่ได้เป็นเรื่องที่ซีเรียสหรือจริงจังอะไรแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนลองมา ศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมคนรอบตัวเราหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะครับ มันถึง มันถึงเป็นแบบนี้เช่นสมมุติว่าถ้าเรา เอ่อมีเงินประมาณไหนมีอาชีพประมาณไหนเช่นสมมติเรามีเงินหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยครับเราก็จะ แวดล้อมไปด้วยคนที่มีเงินหนึ่งร้อยบาทอันนี้อันนี้ยกยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเช่นสมมติว่าเรามีเงินสิบบาทเราก็จะแวดล้อมไปด้วยคนที่มีเงินสิบบาทหรือถ้าเรามีเงินมากขึ้นคนที่อยู่รอบตัวเราหรือแวดล้อมตัวเราเนี่ยมันจะมันจะคล้ายๆเราอะครับมันจะมีเงินคล้ายๆเราเลยนะครับ หรือการงาน อย่างเช่นสมมติว่าบางคนทำงานเป็นเอ่อเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอย่างเงี้ยละกันนะครับอาชีพที่เราอยู่ใกล้ๆกันอะ ที่เราคบๆอยู่เพื่อนของเราหรือว่าใครคนรอบตัวเราเนี่ย จะ เป็นอาชีพ คล้ายๆแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากอ่าสิ่งทำไมหมอเอกถึงมาชวนคุยเรื่องนี้เพราะว่า หลายคนถามว่าเอ๊ะ ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตฉันถึงมีลักษณะแบบนี้เป็นแบบนี้ คุณลองไป ถ้าคุณมองไม่ออกจริงๆ ถ้าอยากคุณอยากจะรู้ในเรื่องของกระจกสะท้อนตัวเองเนี่ยคุณลองไปดูคนรอบข้างดูครับ คนรอบข้างของคุณเนี่ยเขาเป็นแบบไหน นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็น เป็นการสะท้อนกระจก สะท้อนตัวตนของตัวเองกลับมาครับ ว่า อ๋อคุณเป็นฉันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันถึงเป็นแบบนี้ ฉันมีนิสัยอย่างนี้ ผลผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นการกระทำที่เกิดขึ้นมันถึงเป็นแบบนี้เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้หมอเอกก็เลยแบบอยากจะมาชวนคุยอยากจะมาลองให้ทุกคนลอง ลองลองมองอีกมุมหนึ่งว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้แล้วถ้าเราอยากจะดีขึ้นไปกว่าเดิมเนี่ยเราต้องปรับปรุงยังไง เคยมีหลายๆคนนะครับหรือว่าในหนังสือหลายเล่มเนี่ย เขาบอกหมอเอกว่า ถ้าหมอเอกอะ อยากจะดีขึ้นกว่านี้อยากจะรวยขึ้นอยากจะมีนิสัยที่ดีขึ้นให้เราเอาตัวเราอะไปอยู่ในบริเวณ ที่มีสิ่งแวดล้อมแบบนั้นหรือถ้าสมมติว่าเราจะรวยมากๆเลยแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปคุยกับคนรวยคนคนนั้นได้ได้นะครับทีนี้เนี่ย ให้เราลองอ่านหนังสือชีวประวัติ แล้วให้ให้เราดึงคนคนนั้นน่ะเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมเรา โดยที่เราไม่รู้จักเขา หนังสือเนี่ยเป็นการลงทุนที่ ถูกที่สุดนะครับสำหรับหมอเอก เพราะว่าเราซื้อเล่มละประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทโดยประมาณ ซึ่งมันถูกมาก แล้วหนังสือที่เขาเขียนนะเขากลั่นมาจาก ประสบการณ์ส่วนตัวของเขาจริงๆอย่างเงี้ยครับหมอเอกมีความรู้สึกว่ามันถูกมากบางที สองสามร้อย เองอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แพงเลยอ่ะบางทีเรากินบุฟเฟ่ต์ยังแพงกว่านี้ด้วยซ้ำหรือ หรือบางทีเรากินข้าวหรือไปซื้ออะไรให้ไร้สาระยังแพงกว่าหนังสือเล่มหนึ่งด้วยซ้ำครับ ทีนี้หมอเอกก็เลยอยากจะชวนคุยว่า ลองดูครับลองลองลองปรับเปลี่ยนดูถ้าอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีเงินมากขึ้นอยากนิสัยดีขึ้นอยากเป็นคนที่น่ารักมากขึ้นนะครับลองปรับตรงนี้ดูครับแล้วหมอเอกหวังว่าทุกๆคนก็จะดีไปได้ด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวพบกัน กับหมอเอกอ่าพบกันใหม่นะครับกับหมอเอกนะครับคลิปหน้าวันนี้หมอเอกกับไปลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคุยเดี๋ยวค่อยค่อยเจอกันเนาะครับบ๊ายบาย